ไปจบเต๋ ไหนกำลังยื่นอุทธรณ์ครับ ยังไงยังไงไม่รู้ครับ
ได้ได้มาแล้วครับลุง
ได้อะไร
กุญแจ
เออมันก็ไปถามอาแรมอ่ะมันจะเอาไหม
อ๋อคือถามว่าเขาจะซื้อคืนไหม
ใช่ถ้าเขาจะซื้อตอนไหนก็พร้อมให้เขาเลยให้เขาไปเลยถ้าเขาพร้อมซื้ออ่ะบอกเขา
ได้ครับถ้าเขาจะซื้อเดี๋ยวผมแจ้งลุงอีกทีนึง
โอเคโอเค
ครับ
นะมันต้องมีหัวเรือด้วยนะ
ได้นะจุกปากเหม็นไอสัตว์นี่ไงต่อยหนึ่งที
ถามลุงให้ให้ลุงแบบ
ครับขอสามร้อยทีนึงครับลุง
ให้ลุงเขาเซิร์ฟก่อนไหม
ดู
ไหมใครเอาผมลงไหม
อ่าดูดูดู
ลุงน่าจะชอบ
ลุงหน่อย
น่าจะชอบ
ลุงลุงพายเรือแข่งลุงลุงมาแข่งกันทุกคนมาเดี๋ยวมาแข่งอ่ะอันนี้ลุงพอก่อน พอก่อนพอ
อะไรพายเรืออะไร อะไรอ่ะ
มาพายเรือแข่งกันก่อนมามาให้ทุกคนมาเลยมามาหมดเลย เจ เค ล่ะ
นี่มึงต้องมานี้มึงนี่นี่ดินี่ดินี่ดิทางตรงเนี่ยมาวัดกันเลยว่าใครจะตรง เออเนี่ยมึงมาวัดกันเลยว่าใครจะตรงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าไม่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  ต้องไปต้องไปปั๊มอ่ะไปปั๊มปั๊มเนี่ยปั๊มน้ำมันไปตรงนี้ไปปั๊มน้ำมันลุงลุงอุ้มวัวหน่อยลุงอุ้มวัวหน่อยลุงอุ้มวัวหน่อยลุงต้องอุ้มวัววัวไม่แข่งด้วย
กูเลงก่อนเนี่ยต้องหัดต้องต้องเลงกันนะต้องเลงกันนะ
ลุงท่าลุงลุงต้องท่าสิบสองสิบสองตั้งตั้งไว้ก่อน
เธอ
เฮ้ยท่าเท่าไหร่วะ
เธอแข่งป่ะ
สิบสามสิบสามท่าสิบสามแดนแดนอยู่ในแดน
ผมเป็นหัวเรือ
อยู่ในท่าแดน สิบสามสิบสามทุกคนค้างวันที่สิบสาม
มา
ต้องมีหัวเรือด้วยนะ แต่ละคุณต้องมีหัวเรือด้วย ตี ดำดำดำลุงเปิดเพลงนี่หน่อยดิ
เปิดไม่ได้
มีดำดำดำ yes yes yes
เปิดไปก็เราก็ไปเรามาใกล้นี่
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดเปิดในในนี่เลยในในไล
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรทุกคนชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงชื่อเพลงอะไร
รู้ชื่อเพลงอะไรอ่ะถามคนดูอ่ะ
มันไกลไปว่า
โดบโดบป่ะพี่โดบโดบเปล่า
เออโดบโดบอ่ะเพลงชื่อโดบโดบอ่ะ
D O P E
ไว้แข่งกันดาวไง D O P E
แบลลี่แบลลี่อันนี้โกงอันนี้โกงไอ้หนู
ไอสัตว์นั่นเรือหรือเรือบังคับเนี่ยไอ้เหี้ย
ค้างไว้นะแล้วเตรียมเตรียมเออคือถ้าพายเรือมันพร้อมสิบสองนะต้องรอสัญญาณพี่นะ เฮ้ยมึงอาบนั่งไอ้นี่นะไอ้ฟาดอาบนั่งไอ้เจไอ้สเก็ตนะ
ได้ผมกำลังจะบอกเลย โคตรเร็ว
เรียบเรียบรับเรียบรับ
มามาพร้อมพร้อมเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว
แป๊บนึงดิ
หนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไม่มันมันมันต้องไปท่าไหนมันต้องไปท่าไหน
สิบสอง
สิบสองครับลุง
สิบสองลุง เตรียมตัวนะ หนึ่ง เร็วๆไอ้เหี้ยก้อนไอ้ซอด ไอ้เหี้ยนี่จะโกงไอ้สัตว์
ถือว่าสวยนะใครโดนสอยก็ถือว่าสวย
เตรียมตัว ตอนเร็วๆเร็วๆพายพาย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เตรียมตัวสามสองหนึ่งไป
โอ้ยเฮียอยากช้าเลยสัตว์
มา ไปเข้าไป
ไปแล้วไปเรามาแล้วไปเรามาแล้วไปเรามาแล้ว
ไปแล้วไป
ไปแล้วไปไปแล้วมาไปไปแล้วมา
ไป
ทำไมกูช้าจังอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นมันช่วงมือเรือไม่เกี่ยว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 ไม้เอาไม้เอาสู้ใจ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 หัวเรือ
มันเลี้ยวได้ป่ะตี
ไปไม่ยอมไปไม่ยอม
มันเลี้ยวได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ลุงไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ไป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 หนักใจดูมีจิตเมืองมีจิตเมืองมีจิต
เฮ้ยเรามาไกลจัดเลยถึงเราถึงคอสะพานแล้วเนี่ย
เมืองสิงตามมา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 ไปไปไป
มาดิ
สูสี
มาดิเฮ้ยไหวป่ะไหวป่ะทีมเหม็นทีมเหม็นไหวป่ะทีมเหม็นน่ะไหวเปล่า
สูสี
ไหวเปล่า
สูสีสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ไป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 เข้าใจเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะเข้าใจกันนะไปละไป เอาแล้วก็มาพอดี เฮ้ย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 
เหนื่อยเหนื่อย
ไอ้ยังกินกันเลยตะเก็ตไอ้เหี้ย ตีแล้วมาดิมดิมดับแล้วมาดับดับดับแล้วมาดีดีดิบแล้วมาดีดีดับแล้วมาดีดีดับ
สูสีจัดสูสีจัดลมหมดมาจังหวะนี้
โคนี้เท
ล่วงไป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 เอาสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าเนี่ย
ไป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 ที่มาเหม็นไม่ไหวที่มาเหม็นไม่ไหวดูกูแซงดูกูแซง
เจ้าพระยาเจ้าพระยาแม่น้ำปิงเจ้าพระยาแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงสิงห์น้อยแม่น้ำปิงสิงห์น้อยแม่น้ำปิงสิงห์น้อยโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายลานสุดท้ายร้อยสุดท้ายร้อยสุดท้ายห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรตู้ไม่ตู้สิงห์น้ำปิงสิงห์น้ำปิงเจ้าพระยาเจ้าพระยาสิงห์น้ำปิงเจ้าพระยาเจ้าพระยาใกล้ถึงแล้ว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 ตู้ไม่ตู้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 ใกล้แล้วใกล้แล้วเข้ามาเข้าเข้ามาเข้าเข้าไปแล้ว เข้าเส้นใจ โอ้โหนี่ละเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ฝีพายแต่ละโอ้โหหัวเมืองแต่ละแม่น้ำแต่ละจังหวัดนี่ไม่ธรรมดา โอ้โห
ไปไปกลับไอ้สัตว์กูจะไปอยู่กระป๋องแล้วไอ้เหี้ย
ตีเลมลีดำดำเนี่ยดำดำเนี่ยดิ
อันนี้เพลงอะไรเนี่ย
ดิบเลยดำบักเลยไม่ดิบมาดำดำ
เพลงอะไรพี่ติเพลงเนี้ย
ดำดำดำมาเดดำดำดำ
เพลงอะไรอ่ะ
ดำดิบละดำดิบน้ำดำดิบดำดำเดมดิบนะดำดิบดำดำดำดิบนะดำดิบอ่ะ ไอ้เหี้ยจะเก่งยิงลงไอ้เหี้ย
ปล่อยดิปล่อยดิยิงลุงเหรอเฮ้ย
เฮ้ยกูยิงกูกูล้มอยู่แล้วกูยิงได้ด้วยเว้ย ดูดิ
ใช่หรอ
เออเนี่ยดูดิเนี่ยปืนกูยิงอยู่อ่ะ
ยิงใครอ่ะ
ยิงไม่โดนไง
ไงเธอพี่ขอโทษพี่โดน
สีเล็บกระดิบสีมากระดับสีมากระดิบสีมากระดับดิบดับดับดิบดิบดิบดับ ดิบดิบดับ
ไป เดี๋ยวไปโยกระปองเอาให้จบวันนี้พรุ่งนี้กูหยุด